ร่วมท้าทายความสามารถทุกเช้ากับคนอร์คัพโจ๊ก
ร่วมสนุกกันต่อกับโจทย์ท้ากับทายครับช่วงนี้ช่วง Super Five เราจะทดสอบศักยภาพด้านใดต้องไปลุ้นกันที่โรงเรียนครับ
พวกเราโรงเรียนวัดสามัคคีธรรมพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็มาลุ้นกันครับว่าจะได้ทักษะอะไร น้องๆอยากได้พละกำลังครับ แต่ว่าได้ความจำเรามีเวลาให้สิบวินาทีน้องๆต้องจำโจทย์ของเราให้ได้และทายให้ถูกต้อง
จะจำแต่ละห้อง คนตัวอ้วนก็จะจำได้ว่าเป็นกบ คนตัวเล็กก็จะจำได้บางคน ตื่นเต้น ไม่แน่ใจอะค่ะ ก็ต้องลอง
เอาละครับมาลองดูกันดีกว่าจะจำได้หรือไม่ คนนี้ครับคนแรกทายไก่
ไก่นะครับ
ไก่ถูกไหมโอ้ถูกด้วย กบครับ อ่าถูกครับ กุ้งก็ถูก
กุ้งชัวร์
ชื่อเขาก็กุ้งแล้วเนี่ย
ทำไมถึงว่าเป็นกุ้งนะ
ก็ชื่อเขาชื่อกุ้งเพราะเขาชื่อกุ้งเพราะเขาชื่อกุ้งแล้วก็เป็นลูกกุ้งด้วย
ชื่อ
นี่ไก่ลูกลูกนี่ไก่ไก่นะ
น้องๆอยากทายว่าไก่แต่กองเชียร์บอกว่ากุ้ง
สรุป ทายว่า
จะใช่ไก่หรือไม่ และ เป็นไก่ครับทำภารกิจสำเร็จแบบนี้ก็รับขนมครับโจ๊กไปเป็นอาหารเช้ากันทุกคนเลยนะจ๊ะ
Super Five ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปท้าเด็กๆด้วยโจทย์เกมความจำครับ เกมทดสอบความจำครับโอมต้องจดจำให้ได้นะครับว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะลูกนะพร้อมแล้ว เปิดตาครับ ปิดตาครับ ปิดตาครับ เปิดตาครับ โอมครับ ที่แอมคืออะไรบ้างครับ
กบ กุ้งไก่
กบกุ้งไก่เปิดครับ กบ กุ้ง ถูกต้องครับ อ๋อมครับ
กุ้ง กบไก่
กุ้งกบไก่ กุ้ง กบแม่ ไม่ถูกจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาประจำที่ครับประจำที่ครับ เวลาสะสมตอนนี้ศูนย์วินาทีจ้า ตอนนี้ยังไม่มีเวลาสะสมเลยนะครับต้องมาลุ้นต่อกับโจทย์ในช่วง Super Family กับรอบชิงชนะเลิศกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ภารกิจประดับช้างวันนี้มาลุ้นแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันที่จังหวัดนครราชสีมา กติกาครับแต่ละทีมต้องช่วยกันส่งบอลแล้วโยนลงเสาให้ได้ทีมไหนได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะครับ ในวันนี้ครับต้องทำให้ได้มากกว่าสี่คะแนนถึงจะได้เป็นแชมป์ภาคครับ
แม่ครับเกมนี้ยากไหมครับ
ก็ยากอยู่ค่ะเตี้ย <laughs> ตื่นเต้นค่ะ สู้ค่ะ
สนุกครับและมั่นใจมากครับ
สู้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มาดูกันครับ เริ่มครับ โอ้โห ทีมสีฟ้าไวมาก โอ้โห คล่องแคล่วเหลือเกิน ทีมสีชมพูนี่โอ้โหต้องเร่งหน่อย เวลาใกล้หมดแล้วครับ อีกหนึ่งลูกสีฟ้าจะเป็นแชมป์ทันที และก็ทำสำเร็จครับทีมสีฟ้าโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิทำได้ห้าคะแนนคว้าแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นตัวแทนเข้าสู่รอบชิงระดับประเทศยินดีด้วยครับ
Super Family ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราโยนบอลครับ มีเวลาสิบวินาทีนะครับโยนบอลลงลูกเดียวทำสำเร็จครับพร้อมนะครับ เตรียมตัว เริ่มครับ ยังไม่ได้ครับ เอ้ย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 เย้ ทำได้ครับทำได้ทำได้ได้เวลาสะสมห้าวินาที อ้าวประจำที่ประจำที่ให้คะแนนก่อน มีเกมให้ลุ้นต่ออีกสองข้อสิบนาทีนะครับทางบ้านเกมจาก Facebook ซุปเปอร์จิ๋วรอพวกเราอยู่ครับ
สนับสนุนช่วงเวลาของครอบครัวกับน้ำดื่มช้าง
เรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว